ตอนนี้นะคะพี่พิมก็อยู่ที่ร้าน Jan's Noodles ค่ะ ร้านบุฟเฟ่นะคะ
ชาคูกับ
ข้าวเกรี๊ยวปากหม้อ อร่อย
อันนี้จะเป็นโซนของบุฟเฟ่ต์นะ มีโจ๊กไก่ด้วย นี่อร่อย
ตอนตอนนี้นะคะ ดูไบก็แบบอากาศเปลี่ยนตลอดเวลา วันนี้เนี่ยอันนี้ข้างนอกเนี่ยแดดออกสักแป๊บฝนตก ช่วงนี้ก็อากาศจะเป็นแนวอย่างเงี้ยนะคะ ฝนตกแดดออกฝนตกแดดออกอะไรเงี้ยเราก็กำลังจะเดินทางก็จะไปกินร้านอาหารไทยอีกหนึ่งร้านนะคะเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่ต์ตรงฟ้าไปกินมาแล้ว
บุฟเฟ่ต์ ก็ จิ้มจุ่มส้มตำ
ส้มตำมีทุกร้านเลยนะร้านนี้เขาเด่นเรื่องอะไรอะ
อาหารไทยที่แบบเป็นขนมไทยที่แบบไม่ได้ทุกร้านจะมีอ่ะอย่างเช่นลูกชิ้นลูกชิ้นปิ้งน้ำจิ้มใส่แบบจิ้มจุ่มบุฟเฟ่ต์
เป็นเส้น อ่า โอเค นี่น้องฟ้าผู้ไปกินมาแล้วนะจ๊ะ
มีไอติมกะทิด้วย
โอเค ได้เราไปดูกันเราไปลองกันนะทุกคน ถ้าใครมาเที่ยวแถวย่านเมืองเก่านะคะ แถวเนี่ยย่านเมืองเก่าทุกคนงงเมืองเก่าคืออะไรอย่างเช่นโกซุกตลาดทองหรือว่าอย่างเช่นที่เป็นแบบเหมือนตลาดปลาหรือเส้นที่เป็นอัลซีฟอะไรพวกนี้ทุกคนสามารถแวะมากินข้าวร้านพี่เขาได้นะเดี๋ยวไปดู ตอนนี้นะคะพี่พิมก็อยู่ที่ร้าน Jan's Noodles ค่ะ ร้านบุฟเฟ่นะคะ ซึ่งมีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็มีส้มตำแล้วก็มีข้าวมันไก่ที่หากินได้ยากในดูไบแต่ที่นี่มีนะคะทุกคนไปกันดีกว่า
นี่บรรยากาศในร้านนะคะ อันนี้ก็จะเป็น ขนมปากหม้อ ขนมเบื้อง ส้มตำ ตำเอง มีขนมจีนด้วย อันนี้จะเป็นโซนของบุฟเฟ่ต์นะ แกงไก่อะไรก็ว่าไปมีโจ๊กไก่ด้วย มีไข่ chicken feet soup นี่ นี่ก็บุฟเฟ่ชาไทย ไทยที นี่ all you can eat นะ อืมมีไอติมกะทิด้วยตักเองไปเลยครับ แล้วก็มีถั่ว มี ขนมปัง
เอองานน่าสนใจกว่า นี่พอไม่ข้าวมันไก่เป็นครัวเปิด เป็นครัวเปิดนะ
มาแล้ว อันนี้มีอะไรบ้างพี่กิมสั่งอะไรไปบ้าง
ข้าวมันไก่นะคะ วันนี้พี่คิมก็จะสั่งเมนูที่แบบเออหากินได้ยากในดูไบนะคะ ก็จะมีข้าวมันไก่ลูกชิ้น
อันนี้คือสาคูกับ
ข้าวเกรียบปากหม้อ อร่อย อร่อยจริงจัง
ข้าวมันไก่นะคะ
อร่อยเหมือนอยู่กรุงเทพอ่ะ
อร่อยไหม ไส้แน่นไหม
นั่น
มันกินให้ไทยเลยอะ
มันเป็นที่ไทย
เครื่องเคียงครบนะคะพริก ผักชี
เอออร่อย
นอกจากจะมีปากหม้อแล้วนะคะ ก็ยังจะ อันนี้คือขนมเบื้องใช่ไหมคะ ทำกันให้ดูสดๆเลย ขนมเบื้องมาแล้ว
ขนมเบื้อง in Dubai นะจ๊ะ ทุกคนอร่อย อร่อยไหม อร่อยจริงมันกินที่กรุงเทพ